最後まで強気でいこう。踊れ踊れ熱くなるため。
เอาล่ะสวัสดีทุกท่านผมอยู่กับผมนายเซไคคุงนะผมทุกช่องอนิเมะเซไคขอต้อนรับสู่โลกของอนิเมะนะผมคลิปนี้เราก็จะมาทำการสรุปสั้นๆ ของ Love Live Nijigasaki School Idol Club ตอนที่ 2 กันนะผม เราจะไม่สรุปทั้งหมดเราจะเอาแค่ตอนสำคัญสำคัญว่าในตอนที่2เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะผม นะฮะโอเคทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ อย่างแรกที่เกิดขึ้นในตอนที่ 2 ก็จะมีฉากที่ทำให้เห็น เหล่าสมาชิกชมรมสคูลไอดอลของนิจิกาซากิที่กำลังทำการซ้อมผมโดย ผู้นำในการซ้อมเนี่ยก็จะเป็นเซสึนะนะผมเป็นหัวหน้าก็ แบบซ้อมแบบมันจริงจังมากซ้อมแบบ ว่าห้ามพักอ่ะคือเราแค่นี้แบบมันไม่ผ่านนะต้องจริงจังกว่านี้มากสิจริงจังให้มากๆกว่านี้ ซึ่งทั้งหมดก็แบบโอ๊ยใจเย็นๆสิเซสึนะจะจริงจังเลยนักหนาคาซึมินที่แบบโอ้ยเกินไปละแบบว่า แบบนี้เนี่ยมันไม่น่ารักเลยสักนิดมันเกินไปนะอะไรแบบนี้นะผม คาซึมินคือปลดปล่อยอารมณ์มาเต็มที่เลยนะฮะ เรื่องต่อมาที่เกิดขึ้นก็จะมีฉากที่คารินมาหาเซซึนะเอ้ยไม่ใช่ในตอนนี้เขาจะมาหาประธานนักเรียนอยู่นะผมซึ่งก็มาถามว่าเอ๊ะเซซึนะเขาหายไปไหน ซึ่งประธานก็ทำเป็นแกล้งว่าเซซึนะเขาบอกกับฉันว่าเขาจะทำการแบบ ยุบชมรมแล้วก็เขาจะไม่เป็นสกูลไอดอลแล้วนะผม แล้วในฉากนี้ก็จะมีคาซึมินที่ทำแผนการขั้นสุดยอดโดยการเอาป้าย ชมรมสกูลไอดอลกลับคืนมาผมโดยการเอาแมวเนี่ย เขวี้ยงใส่หน้าเซซึนะนะผมแล้วก็เซซึนะไล่ไปนะผม ออกจากห้องประธานแล้วก็คาซึมินก็แอบจ้องเข้าไปเพื่อไปเอาป้ายชมรมนะผมแต่ก็โดนจับได้แต่ก็ ไม่ได้แดกหรอกครับผม <laughs> วิ่งไปเอาป้ายแล้วก็แบเลียบลิ้นใส่แบแล้วก็วิ่งออกไปเลยนะผม เรื่องต่อมาที่เกิดขึ้นในตอนที่2ก็จะมีเพลงเปิดอันสุดแสนไพเราะสนุกสนานของนิจิสกินะผมซึ่งเพลงผมบอกแล้วว่าผมชอบมากสำหรับเพลงอนิเมะภาคนี้นะผมชอบมากนะฮะ เรื่องต่อมาที่เกิดขึ้นก็จะมีฉากที่คาซึมินนั่งโมโหแล้วก็ไปคุยกับชิซุกุเรื่องชมรมนี่แหละนะผม ว่าประธานคนนี้ทำไมมันไร้นักอะไรขนาดนี้นะฮะทำไมไม่มีใครยอมช่วยเรามีเราคนเดียวถ้าอย่างนี้เราต้องเป็นประธานชมรมแล้วก็ช่วยชมรมด้วยตัวคุณเองแล้วล่ะผมแล้วก็เผอิญไปเจออายุมุกับยูจังที่กำลังพูดเกี่ยวกับพวกสคูลไอดอลนะผมคาซึมินก็เลยชวนทั้งสองคนมาเข้าชมรมแล้วก็ไปหาที่ฝึกกันนะผมซึ่งแต่ละที่ที่ไปก็ไม่ work นะฮะและสาเหตุที่เขาไปฝึกหาที่ซ้อมกันนอกโรงเรียนเนี่ยเพราะว่า คาซึมินโดนหมายหัวอยู่นะผมนะฮะก็คือไอ้ขโมยป้ายออกจาก ห้องประธานชมรมนักเรียนนั่นแหละผม สิ่งต่อไปที่เกิดขึ้นก็จะมีฉากให้เห็นการฝึกซ้อมการแนะนำตัวของแต่ละคนนะผมซึ่งคาซึมินแน่นอนว่าคาซึมินเนี่ยมั่นใจในตัวเองว่าเป็น ไอดอลที่น่ารักที่สุดในโลกอยู่แล้วนะผมก็เลยแบบ มืออาชีพนิดหนึ่งก็เลยดูแบบโอ้โหผ่านเลยนะแต่กับอายุมุเนี่ยคือเป็นครั้งแรกนี่เนาะก็เลยมีเขินๆอายๆแล้วก็ <laughs> ตามที่เห็นแล้วนะคือตลกไปนิดหนึ่งนะผม กลายเป็นน้องต่ายอายุมุนะฮะ สิ่งต่อมาก็เกิดขึ้นก็จะเป็นฉากที่ทั้ง3คนยูคาซึมินแล้วก็อายุมุ มานั่งกันแล้วก็มาคุยกันเรื่อง ทำคลิปแนะนำตัวซึ่งไอที่ผมเล่าไปกี้ก็คือการทำคลิปนะฮะ ซึ่งอายุมุรู้สึกว่าความน่ารักที่สุดมันน่ากลัวจริงๆนะผมไควินก็บอก ดูจะอัพคลิปสุดสัปดาห์นี้นะเพราะงั้นให้อายุมุซ้อมไปด้วยล่ะ และทำให้คาซึมินนึกถึงตอนที่เซเซนะสอนเลยนะผม คือตอนสอนนะคือต้องหนักแน่นอย่างเงี้ยไม่ใช่มาสอนแบบง่อยๆอะไรอย่างงี้มันไม่ได้นะผมคาซึมินก็เลยเข้าใจในจุดนี้เลยนะผม อย่างต่อมาก็เกิดขึ้นก็จะเป็นตอนที่ต่อจากช็อตแรกที่เราเล่าไปนะผมก็จะเป็นช็อตที่แบบ คาซึมินแบบไอ้แบบนี้มันไม่น่ารักหรอก คาซึมินไม่ได้อยากทำแบบ ไอ้เร่าร้อนของเซเซนะฉันอยากทำแบบความน่ารักในแบบของตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นฉากที่เถียงกันทะเลาะอะไรกันนิดหนึ่งนะผมไม่ถึงขั้นออกไม้ออกมือ แต่ความรู้สึกอะเข้าใจเลยนะผมเข้าใจแบบเต็มๆเลยนะ และอย่างต่อมาที่เกิดขึ้นก็จะเป็นฉากที่ค่อนข้าง ฮาผสมน่ารักก็เป็นฉากที่แบบอายามุซ้อม การแนะนำตัวแบบเป็นกระต่ายนะผมเป็นรูปแบบกระต่ายนะฮะซึ่งซ้อมแบบมันก็น่ารักนะแต่มาอีกมุมคารินเห็นนะผมก็เลยแบบฮาฮานิดหนึ่งนะฮะ คารินเห็นได้แบบเธอทำอะไรอ่ะก็แนะนำตัวเป็นสคูลไอดอลนั่นเหรอ ใช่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 ดันมาเห็นจุดที่น่ารักซะได้งั้นก็พยายามต่อไปคือตรงนี้คือฮาฮากับน่ารักนี่คือปนกันเลยนะผมคารินก็บอกอายุไปว่า เธอทำอย่างนี้คิดว่าดีแล้วเหรอ ประมาณว่าไอ้แบบที่เธอทำเงี้ยคิดว่าเป็นตัวจริงๆเหรอทำในรูปแบบของตัวเธอและสื่อให้คนที่ อยากดูดีกว่านะ ประมาณว่า ทำในรูปแบบตัวเองแนะนำแบบไม่ต้องไปตามสไตล์ที่คนอื่นกำหนดหรอกประมาณนั้นแหละผม อย่างต่อมาที่เกิดขึ้นก็จะมีฉากที่คาซึมินกับยูจังก็ มาคุยกันอะไรเล็กน้อยแล้วเหมือนยูจะแย่คาซึมินนิดหน่อยก็เลยมีป๊ะปะป๊ะปะนิดน้อยนะฮะ แล้วอายุมุก็มาหาพอดีนะผมแล้วก็บอกให้ ถ่ายให้หน่อย ซึ่งในการถ่ายแนะนำตัวครั้งนี้อายุมุทำแบบว่าสอบผ่านเลยนะผม แนะนำตัวในรูปแบบของตัวเองไม่ต้องมาทำตามคนอื่นนะผมในแบบตัวเองนี่แหละคือดีที่สุดนะคือน่ารักมากเลยนะผมสำหรับฉากนี้สำหรับอายุมุนะฮะ อย่างต่อมาที่เกิดขึ้นก็จะมีการลองเต้นของ คาซึมินที่เป็นเพลงใหม่เช่นเคยนะผมเหมือนกับตอนแรกอายุมุร้องเพลงปีเพลงใหม่แล้วก็คาซึมินก็มีเช่นกันนะผมในเพลงนี้นะฮะก็ลองไปดูได้นะผมก็สนุกใช้ได้สำหรับเพลงนี้นะฮะ ในตอนที่2ของนิจิกาซากิก็จะมีประมาณนี้นะผม โอเคนะครับก็เป็นยังไงผมสำหรับการสรุปสั้นๆนะในคลิปนี้ว่ามีจุดสำคัญตรงไหนบ้างนะผมถ้าหากผมเล่าข้อมูลตรงไหนพลาดไปเนี่ยหรือผิดพลาดประการใดก็ ขอกล่าวอภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะผม นะแต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่ผมฝาก กดไลค์กดติดตามให้ช่อง Anime Sekai ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปอนิเมะต่อไปนะผมนะในคลิปนี้ก็ไม่มีจะพูดอะไรนะผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าในการทำคลิปอนิเมะอื่นต่อไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย เยี่ย